And please don't tell me. Perhaps, perhaps, perhaps.
สวัสดีครับ เอ เจ ครับผม คือวันนี้มันมีตัวอย่างของ Cruella นะครับ เป็นตัวร้ายใช่ไหมจากร้อยหนึ่งดัมเมเชียนเนี่ย ก็เป็นตัวอย่างที่สอง เขาก็ปล่อยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็เลยอยากจะมานั่งดูพร้อมๆกับทุกคนซะหน่อยว่ามันเป็นยังไง ก็ไม่ขอพูดพร่ำทำเพลงอะไรเยอะแยะ ก็ดูเลยแล้วกัน อ่ะ เริ่ม
Let me give you some advice. You can't care about anyone else. Everyone else is an obstacle. You care what an obstacle wants or feels, you're dead. If I cared about anyone or thing, I might have died. You have the talent. Whether you have the killer instinct is the big question.
เอมมาทอมสัน
Hmm.
She thought she owned everyone.
It's foolish. Unhinged. Well, you're fired. Why are you speaking?
I think you nicked me. But there's something about poetic justice that's just so poetic.
You won't admit you love me.
อู้ เพลง
And so,
เปรี้ยวอ่ะ
Do you have a light?
to know, you always tell me.
เบิกตาโพลง
Get her.
This doesn't have to be a scene.
It really, really does.
โว้
I'd like to remind you all that I'm doing this in heels.
ย
What was your name?
เปรี้ยวจังวะ
Cruella.
ครูเอลล่า เสื้อผ้าสวยมากเลยอ่ะ
I want to make trouble. You in?
I do love trouble.
That little. You have a bit of an extreme side. Yes, darling. And what fun that is.
She stole my dogs.
โอ
I guess you must hate her.
้
She has made it me or her. And I choose me.
Don't worry, there's lots more bad things coming.
สามมิถุนายน พอมาพูดถึงตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างเนี้ยผมรู้สึกว่ามันมันเห็นอะไรมากกว่าเดิมเยอะนะ เพราะว่ามันค่อนข้างเห็นโทนหนังชัดว่ามันดูเป็นหนังแบบว่าแฟชั่นน่ะ เข้าใจปะเป็นหนัง feel แบบว่า เออให้เห็นเสื้อผ้าให้เห็นสไตล์ดูนี่เยอะแยะอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ดูสวยนะ อีกจุดหนึ่งที่เราชอบมากคือตัว emmastone เพราะว่าถ้าทุกคนฟังอ่ะ คือเขาพูดสำเนียง British เป็นสำเนียงแบบว่า แล้วพูดแบบสไตล์ตัวร้ายด้วยนะ เป็นสไตล์แบบว่าสไตล์ของครูเอล่าโดยเฉพาะอะไรเงี้ย ซึ่งเจ้าตัวจริงๆอ่ะไม่ใช่คนอังกฤษนะ ไม่ใช่คนแบบว่าที่จะพูดสำเนียง British นะ ตัวจริงเนี่ยเขาพูดสำเนียงอเมริกันปกตินะ หมายความว่าเขาเนี่ยแบบว่าก็ได้ใช้ skill นักแสดงนะครับในการแบบว่าเปลี่ยนสำเนียงเพื่อเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยนะ แล้วผมมาชอบความที่ว่าแบบมันมีความ ฟาดฟันอ่ะมันดูมีความแบบว่าไม่ยอมกันระหว่างแบบตัวแม่สองตัวนึกออกปะมันเหมือนแบบว่าเสือสองตัวมันอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้อะไรเงี้ยเออนี่คือสิ่งที่สัมผัสได้จากตัวครูเอล่าแล้วก็ตัวอ่ายังไม่รู้ชื่อตัวละครนะครับแต่ว่าเป็นตัวที่เอมม่าทอมสันเขาแสดงนะก็มันดูน่าติดตามมากๆเลยแล้วก็จะมาวันที่สามมิถุนาถูกไหมซึ่งก็คือประมาณอีกเดือนนิดๆก็ใกล้แล้วและจะบอกว่าเขาแว่วๆมานะว่าเรื่องนี้ภาษาไทยดีมากเราอะแอบไปแบบว่านั่งดูตัวอย่างที่แล้วแบบว่านั่งจ้องเลยนะคือเราจะเห็นช็อตหนึ่งเว้ยเป็นช็อตที่ว่าอ่าไฟไหม้ใช่ปะแล้วมันจะมีคนหนึ่งที่โดนจับมัดอยู่กับเก้าอี้ตอนที่โดนไฟไหม้ แล้วคนคนนั้นน่ะผมอะสองสีคือดำกับขาวเราก็เลยแบบว่าดูตัวอย่างแล้วแอบแอบเดาไว้แล้วนะว่าแบบหุยเดี๋ยวนางครูเอล่าชีจะต้องโดนอะไรสักอย่างแน่ๆเลยโดนโดนจับมัดหรือโดนใดๆแน่ๆเลยว่ะอะไรเงี้ยอันอันนี้ไม่ถือว่าเป็นการ spoil ได้ปะเพราะว่าแบบว่ามันคือการ assume อะเนาะเราอาจจะผิดก็ได้อะไรเงี้ยนั่นแหละนี่คือข้อสังเกตที่เราสังเกตอ่ะดูอีกทีนึง
Let me give you some advice. You can't care about anyone else.
ลุคแรกคือนางผมสีแดงถูกปะแล้วหลังจากนี้ไปอ่ะนางจะผมสองสีแต่ตอนผมสองสีแล้วนางเดินเข้าไปในงานอ่ะเดี๋ยวดูนะชีจะถามอีกรอบหนึ่งว่า what's your name อะไรเงี้ยนี่เลยงงว่าเอาย้อมผมแล้วจำชื่อไม่ได้เหรอเข้าใจปะ
But there's something about
เนี่ยเนี่ยเนี่ยซีนเนี้ย
Do you have a light?
เดี๋ยวถามชื่ออีกรอบหนึ่ง <laughs> ดูแลอินดูลำตาม
Get her. What was your name?
Cruella.
นี่อ่ะ
There must be trouble. You in?
I do love trouble.
Don't worry, there's lots more bad things coming. Perhaps. Perhaps. Perhaps.
เราว่าเดี๋ยวเอมม่าทอมสันเนี่ยนะจะเป็นตัวละครที่ทำให้ตัวครูเอล่าเนี่ยจากเดิมที่ผมสีแดงอ่ะกลายเป็นแบบครูเอล่าทุกวันเนี้ยที่ผมสองสีแล้วเป็นตัวร้ายแบบเนี้ยคือเราว่าเผลอๆอาจจะเป็นเพราะนางเลยก็ได้ดูเป็นเจ้านายแบบว่า bossy bossy นิดนึงอ่ะอาจจะแบบว่าไปส่งผลกระทบทางจิตอะไรของนางนี่แหละเดาเดา <laughs> พูดเดาไว้ก่อนกลัวว่าแบบว่าเออออกมาแล้วมันไม่ใช่หน้าแตก ก็เรียกได้ว่าน่าติดตามมากๆนะสำหรับตัว Cruella ในเวอร์ชันนี้นะ เพราะว่าในก่อนหน้านี้มันจะมีเกลนโคลสนะครับที่เขาได้เล่นเป็น live action ของ ร้อยหนึ่ง ดัมเมเชียน ทีเนี้ยเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องราว origin ที่ว่าก่อนที่มันจะเกิดเหตุการณ์ ร้อยหนึ่ง ดัมเมเชียนเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมตัวชีครูเอล่าเนี่ยถึงได้เป็นครูเอล่าแบบนี้แบบที่ร้ายแบบนี้เนี่ยมันเป็นเพราะอะไรเราจะได้รู้พร้อมกันสามมิถุนาครับผมโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันถ้าเกิดว่ามีอะไรอัปเดตหรือว่า อาจจะมีรีวิวถ้าเกิดว่าหนังออกมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันในพอดแคสต์ก็ได้นะ อาจจะมาทำเป็นตอนตอนหนึ่งนะครับของรายการเรื่องนี้ต้องพูดก็ได้ ถ้าเกิดว่าใครอยากติดตามเนี่ยก็เข้าไปดูใน playlist นะครับ YouTube เรื่องนี้ต้องพูด หรือว่าจะเข้าไปฟังใน Spotify ก็ได้นะครับ พิมพ์ว่าเรื่องนี้ต้องพูดเจอเลย ตอนนี้เนี่ยก็รอติดตามนะว่าจะมีอะไรออกมาอีกนะครับผม ไปแล้วดีกว่าพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ